สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมคะว่าการหาข้อมูลในบางครั้งเนี่ย มันให้ความรู้สึกเหมือนกับการสืบคดีที่ซับซ้อนเลย วันนี้แหละครับ เราจะมาสวมบทบาทเป็นนักสืบกันจริง ๆ แล้วไปไขปริศนาของข้อเท็จจริงต่างๆ ด้วยกัน คือในโลกทุกวันนี้เนี่ย ข้อมูลมันเยอะมากเลยใช่ไหมครับ ทั้งพาดหัวข่าวเอ่ยความคิดเห็นต่างๆ เอ่ยมันถาโถมเข้ามาแบบ โอ้โห แล้วคำถามก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่า อันไหนเรื่องจริง อันไหนแค่ความเห็น จะรับมือกับทะเลข้อมูลนี้ยังไงดี ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย ความลับมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราต้องรู้ทุกเรื่องนะ ไม่ใช่เลย แต่มันอยู่ที่ว่าเรารู้วิธีสืบสวนหรือเปล่าต่างหาก เป็นการติดอาวุธให้ตัวเองด้วยทักษะใหม่ๆ เพื่อให้เราจะค้นพบความจริงได้ด้วยตัวเราเอง โอเคครับ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดแฟ้มคดีแรกกันเลยครับ คดีนี้ชื่อว่าข้อมูลท่วมท้น นี่แหละครับ คือปัญหาใหญ่ที่เราต้องมาจัดการกันก่อนเป็นอันดับแรก แล้วคดีมันใหญ่ขนาดนี้ นักสืบอย่างเราจะเริ่มยังไงดีล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ จริง ๆ แล้วกระบวนการทั้งหมดเนี่ย เราย่อยมันออกมาได้เป็น 3 ขั้นตอนหลักๆ เท่านั้นเองครับ นั่นก็คือ 1. เตรียมการ 2. ค้นหา และ 3. ประเมินผล คิดง่าย ๆ ก็เหมือน วางแผนก่อนลงมือ จากนั้นก็ลงพื้นที่หาหลักฐาน แล้วก็กลับมาวิเคราะห์หลักฐานที่ได้ในห้องทำงานของเราไงครับ เอาล่ะ มาลุยกันที่ด่านแรกเลย การเตรียมการครับ เพราะนักสืบมือโปร เขาไม่เดินดุ่มๆ เข้าไปหาเบาะแสมั่วซั่วนะครับ ทุกอย่างต้องเริ่มจากการเตรียมตัวที่รอบคอบ มีการวางแผนที่ดีก่อนเสมอ และเครื่องมือชิ้นเอกของนักสืบในขั้นตอนนี้ เราเรียกว่า Concept Analysis หรือการวิเคราะห์แนวคิดครับ พูดให้เห็นภาพก็คือ ก่อนที่เราจะออกไปตามหาผู้ต้องสงสัยเนี่ย เราต้องสเก็ตภาพในหัวให้ชัดก่อน ว่าสิ่งที่เราตามหาหรือปริศนาของเราเนี่ย มันมีหน้าตาเป็นยังไง มีลักษณะเฉพาะตัวแบบไหน เพื่อที่เราจะได้ไม่หลงทางไปจับผิดตัวยังไงล่ะครับ นี่คือแผนปฏิบัติการของเราครับ ตามนี้เลยนะ ขั้นแรก เลือกแนวคิด หรือก็คือ ปริศนาหลักของเราคืออะไร ต่อมากำหนดวัตถุประสงค์ ถามตัวเองเลยว่าทำไมคดีนี้มันถึงสำคัญล่ะ จากนั้นก็ระบุการใช้งาน คือลองไปฟังดูซิว่าคนทั่วไปเขาพูดถึงเรื่องนี้กันว่ายังไงบ้าง พอได้เบาะแสแล้วก็มาถึงจุดสำคัญคือกำหนดคุณลักษณะเฉพาะครับ อะไรที่ทำให้เรื่องนี้มันไม่เหมือนเรื่องอื่น แล้วก็สืบต่อยอดไปว่าอะไรคือเหตุ อะไรคือผลที่ตามมา และปิดท้ายด้วยการหาสิ่งที่ชี้วัดได้ครับ คือเราจะวัดผลหรือสังเกตมันได้ยังไง เพื่อให้ได้หลักฐานที่มันจับต้องได้จริง ๆ โอเค ตอนนี้เรามีภาพร่างของคดีอยู่ในหัวแล้วนะครับ ชัดเจนแล้วว่าเราตามหาอะไรอยู่ ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะลงพื้นที่จริงเพื่อหาหลักฐานที่หนักแน่น นี่คือขั้นตอนของการลุยค้นหาข้อมูลกันแบบเต็มตัว พอลงพื้นที่หาหลักฐานเนี่ย เราจะเจอหลักฐานอยู่ 2 แบบใหญ่ ๆ ครับ แบบแรกเราเรียกว่า วรรณกรรมปฐมภูมิ อันนี้ให้ลองนึกภาพตามนะครับว่า มันคือรายงานจากพยานปากเอกที่อยู่ในที่เกิดเหตุเลย เป็นข้อมูลดิบๆ สดๆ จากงานวิจัยต้นฉบับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือ วรรณกรรมทุติยภูมิครับ อันนี้เปรียบเสมือนบทสรุปสำนวนคดี ที่นักสืบรุ่นพี่เขาสรุปภาพรวมมาให้เราแล้ว มันมีประโยชน์มากเลยนะสำหรับการมองภาพกว้างๆ แล้วก็หาเบาะแสใหม่ๆ เพิ่มเติม เอ แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าหลักฐานชิ้นไหนมันเชื่อถือได้จริง คำตอบอยู่ในคำนี้เลยครับ peer review หรือการตรวจสอบโดยผู้ทรงคุณวุฒิ กระบวนการนี้เนี่ยมันเหมือนกับการที่เราเอาหลักฐานชิ้นเด็ดของเรา ไปให้ทีมสุดยอดนักสืบในสาขานั้นๆ ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องอีกทีหนึ่งครับ ก่อนที่มันจะได้รับการตีพิมพ์นั่นเอง มันเลยเป็นเหมือนตราประทับรับรองคุณภาพชั้นเยี่ยมเลยล่ะครับ เพื่อให้การค้นหาของเรามันเฉียบคมยิ่งขึ้น นี่คือเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ที่นักสืบมือโปรใช้กันครับ อย่างแรกเลยคือการใช้คำสั่งพิเศษอย่าง and or not เพื่อจำกัดวงการค้นหาให้แคบลงและแม่นยำขึ้น ที่สำคัญมากๆ คือการจดบันทึกการสืบสวนของเราเอาไว้ครับ ว่าไปเจออะไรมาบ้าง แล้วก็ต้องกำหนดขอบเขตให้ชัดเจนด้วยนะ ว่าจะหาข้อมูลในช่วงเวลาไหน พื้นที่ไหน หรือภาษาอะไร และสุดท้ายอย่าลืมใช้เครื่องมือทรงพลังอย่างฐานข้อมูลเฉพาะทางนะครับ มันก็เหมือนการที่เราได้เข้าไปในห้องเก็บหลักฐานระดับโลกเลยทีเดียว เอาละในที่สุดเราก็ได้หลักฐานชิ้นสำคัญมาอยู่ในมือแล้วครับ มันคือเอกสารหรือบทความทางวิทยาศาสตร์หนึ่งชิ้น ตอนนี้ล่ะครับ คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ถึงเวลาสอบปากคำหลักฐานชิ้นนี้กันแล้ว การอ่านบทความวิชาการเนี่ยมันก็มีศิลปะของมันนะครับ เหมือนการสอบสวนพยานเลย เราต้องทำเป็นขั้นตอน เริ่มจากอ่านบทคัดย่อก่อนเลย เพื่อจับใจความรวมๆว่าเรื่องมันเกี่ยวกับอะไร จากนั้นก็ไปสแกนบทนำครับ เพื่อทำความเข้าใจที่มาที่ไป แรงจูงใจของคดีนี้ แล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญสุดๆ คือทบทวนวิธีการ เพื่อเช็คดูว่าเขาทำงานภาคสนามกันยังไง หลักฐานที่ได้มาเนี่ยมันน่าเชื่อถือไหม เสร็จแล้วค่อยไปวิเคราะห์ผลลัพธ์ค่ะ ดูซิว่าหลักฐานที่เจอในที่เกิดเหตุคืออะไรบ้าง แล้วก็ไปอ่านบทวิจารณ์ เพื่อฟังการตีความหลักฐาน และสุดท้ายตรวจสอบบทสรุป เพื่อฟังคำให้การสุดท้ายว่าสรุปแล้วคดีนี้มันจบลงยังไง นักสืบที่ดีทุกคนต้องมีจรรยาบรรณครับ และสำหรับนักสืบข้อมูลอย่างเราๆเนี่ย จรรยาบรรณข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การให้เกียรติแหล่งที่มาของข้อมูลครับ ทุกเบาะแสทุกหลักฐานที่เราเจอ เราต้องให้เครดิตเจ้าของเดิมเสมอ มีคำหนึ่งที่ต้องระวังให้ดีเลยครับ คือ plagiarism หรือการลอกเลียนผลงานทางวิชาการ ซึ่งมีคนให้คำจำกัดความไว้น่าสนใจมากครับว่า มันคือการโกงรูปแบบหนึ่ง คือการเอาผลงานทางความคิดของคนอื่นมาใช้ โดยที่ไม่ให้เครดิตที่เหมาะสมกับพวกเขา ชัดเจนมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกฎเหล็กของนักสืบข้อมูลก็คือ ต้องแยกให้ออกเสมอว่าอันไหนคือความคิดของเรา อันไหนคือข้อมูลที่มาจากแหล่งอื่น และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ข้อมูลเฉพาะจากคนอื่น ต้องอ้างอิงให้ถูกต้องเสมอครับ อ๋อ แต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่นะครับสำหรับเรื่องที่เป็นความรู้ทั่วไป แบบที่ใครๆก็รู้กันอยู่แล้ว อย่างเช่น อัมมานเป็นเมืองหลวงของจอร์แดน แบบนี้ไม่ต้องอ้างอิงก็ได้ครับ และจำไว้นะครับว่าเดี๋ยวนี้เขามีเครื่องมือไฮเทคที่ตรวจจับการลอกงานได้แม่นยำมาก อย่าหาทำเชียวนะครับ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายครับ ตอนนี้ทุกคนมีเครื่องมือและทักษะของนักสืบข้อมูลติดตัวกันครบแล้วนะครับ ตั้งแต่การวางแผนคดี การลงพื้นที่หาหลักฐาน ไปจนถึงการสอบปากคำพยาน เอกสาร และที่สำคัญคือจรรยาบรรณของนักสืบ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ เมื่อเรามีเครื่องมือครบมือแล้ว ปริศนาชิ้นต่อไปที่เราจะไปลุยไขให้กระจ่าง มันคือเรื่องอะไรดีล่ะครับ